ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
Storm Surge Storm Surge หรือ Tidal Surge หรือที่ไทยเรียกว่าคลื่นพายุซัดฝั่ง มีความคล้ายคลึงกับการเกิดสึนามิ มีรูปแบบการเคลื่อนตัวของคลื่นขนาดใหญ่พัดเข้าชายฝั่ง แต่ที่แตกต่างกันคือ สึนามิ เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ของแผ่นดินไหวใต้ทะเล ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ส่งผลให้เกิดคลื่นขนาดยักษ์ แต่ Storm Surge จะเกิดขึ้นโดยมีตัวแปรจากพายุ หลังจากดร.สมิธ ธรรมสโรจน์ ผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติออกมาเตือนให้รับมือกับภัยพิบัติในกรุงเทพ และถึงกับประกาศลาออกเพราะไม่มีหน่วยงานสนใจเรื่องนี้ สาเหตุที่ทำให้เกิด Storm Surge เหตุผลแรกคือภาวะโลกร้อน ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ทำให้การเคลื่อนไหวของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปมาก จึงเกิดพายุมากขึ้นทุกขณะ และมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆต่อมาอากาศร้อนทำให้ธารน้ำแข็งขั้วโลกละลายตัวอย่างรวดเร็ว จนนักวิทยาศาสตร์3ประเทศคืออังกฤษเยอรมันและสหรัฐอเมริกาเคยให้ข้อมูลในนิตยสาร Journal Nature Geoscience ว่าภายในปีพ.ศ. 2643 นี้ ระดับน้ำทะเลทั่วโลกจะสูงขึ้นอีก 88 เซนติเมตร แต่ในเมื่อน้ำแข็งไม่ได้ละลายต่อเนื่องอย่างเดียว แต่ส่งผลให้ชั้นน้ำแข็งถาวรที่อยู่ใต้พื้นโลกละลายไปด้วย จุดใต้พื้นที่โลกที่เคยเป็นน้ำแข็งก็กลายเป็นรูรั่วใต้ดิน จึงส่งผลให้น้ำทะเลอาจสูงขึ้นถึง 163 เซนติเมตร และผลลัพธ์คือสภาพภูมิศาสตร์ของโลกก็เปลี่ยนไปด้วย และน้ำหนักโลกไม่เท่ากัน เหตุผลต่อมาเมื่อโลกมีน้ำทะเลสูงขึ้นเปลือกโลกก็จะเริ่มเคลื่อนไหว เหตุการณ์แผ่นดินไหวก็จะตามมามากขึ้น ว่ากันว่ารอยต่อของเปลือกโลกในทะเลอันดามัน เช่น ประเทศอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์จะเคลื่อนไหวมากที่สุด ด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้ สำหรับประเทศไทยมีข้อมูลจากองค์การนาซา นาซาองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติอเมริกา ระบุว่าระดับน้ำในประเทศไทยจะสูงขึ้น 7 เมตร ดังนั้น เมืองหลวงของประเทศควรอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 40-50 เมตร ในขณะที่กรุงเทพสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 1 เมตรโดยเฉลี่ยและทรุดลงทุกปี เหตุผลทั้งหมดนี้เกื้อหนุนกันเพราะว่าตามสถิติ ช่วงสิงหาถึงกันยายน ที่ความกดอากาศสูงและเกิดพายุขึ้นบ่อยอยู่แล้ว ก็จะเกิดบ่อยกว่าเดิม เมื่อความกดอากาศจีนทวีความแรงและดันร่องมรสุมลงมาทางใต้ถึงอ่าวไทยตอนบนและเจอกับพายุหมุนตามชายฝั่ง พายุที่หมุนๆจะมีตาพายุที่มีความกดอากาศน้อยกว่าเขตพายุรอบๆจะทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าปกติ แต่พายุที่หมุนรอบๆจะกวาดผิวน้ำให้มารวมตัวกันเป็นคลื่นที่สูงกว่าปกติได้มาก และซัดคลื่นสูงนี้เข้าหาฝั่ง สร้างความเสียหายที่เรียกว่า Storm Surge นั่นเอง ซึ่งกทม.ได้นำระบบ ICS ของอเมริกา มาคาดการณ์พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ ก็ระบุพื้นที่ว่า ถ้าเกิดในกรุงเทพได้แก่ตั้งแต่แยกเขตบางนา ไปจังหวัดสมุทรปราการ ส่วนเขตบางขุนเทียนทุ่งครุราชบูรณะจอมทองอาจจมใต้น้ำถึง1 เมตรส่วนพื้นที่ในจังหวัดสมุทรปราการจะมีน้ำท่วมสูงกว่า2 เมตร อย่างไรก็ตาม นี่เป็นแค่คาดการณ์ดังนั้นจึงมีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ ถ้าถามว่าประเทศไทยเคยเจอกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ คำตอบก็คือเคยเกิดมาแล้วได้แก่ ปีพุทธศักราช 2505 พายุแฮเรียต เกิดขึ้นในแถบปลายแหลมยวน บริเวณหมู่เกาะ ปูลูกองดอ ต่อมาซัดแหลมตะลุมพุก จังหวัดนครศรีธรรมราชวันที่ 25 ตุลาคม มีผู้เสียชีวิตประมาณ 900 คนสูญหาย 160 คนบาดเจ็บ 422 คน ประชาชนไร้ที่อยู่อาศัย 16,170 คน ปีพ.ศ. 2513 พายุโซนร้อนรูท เคลื่อนเข้าระหว่างชุมพรและประจวบคีรีขันธ์ ลงอ่าวมัตตบันและวกไปเลียบฝั่งพม่า ก่อความเสียหายมากโดยเฉพาะชุมพรน้ำท่วมถนนขาด ปีพ.ศ. 2535 พายุเก ถล่มหลายพื้นที่ในจังหวัดชุมพร เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน มีผู้เสียชีวิต 602 คน บาดเจ็บ 5,495 คน บ้านเรือนเสียหาย 61,258 หลัง ปีพ.ศ. 2540 พายุลินดา ซัดซ้ำรอยเดิมในจังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรี ในวันที่ 4 พฤศจิกายน ซัดเรือประมงอับปางกว่า 50 ลำ ถนนถูกตัดขาด ปรากฏการณ์ของ Storm Surge นั้น ถือกันว่าน่ากลัวกว่าสึนามิ เพราะจะมีทั้งลมพายุ ฝนตก และน้ำท่วม ท้องฟ้าปั่นป่วนไม่แจ่มใส เมฆฝนจะก่อตัวขึ้นและลมพัดแรง เกิดคลื่นโถมกระแทกอย่างหนัก เมื่อศูนย์กลางพายุเคลื่อนที่เข้าใกล้ ก็จะยิ่งหอบเอาคลื่นน้ำขนาดใหญ่ซัดเป็นระลอก ความเสียหายจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นทวีคูณ เหมือนที่เคยเกิดพายุนากิสมาแล้วที่พม่า และเกิดในแบบกระทันหัน ท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีเมฆเตือนภัยอีกด้วย ในบทความด้านสิ่งแวดล้อมจากเว็บไซต์ www.bluecrab.org ได้ให้คำแนะนำเอาไว้ว่า สิ่งแรกที่มีการเตือนภัยก็คือ ให้คิดแผนสำรองเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าควรจะอพยพไปที่ไหนได้บ้าง โดยเฉพาะคนที่มีบ้านติดกับทะเลหรือแม่น้ำ เผื่อไว้ว่าจำเป็นต้องไป ก็จะได้คิดออกได้ทันที แม้จะไม่มีประวัติว่าเคยถูกพายุคลื่นซัดฝั่งมาก่อนก็ตาม และควรสำรองอาหารเอาไว้แต่เนิ่นๆ เก็บข้าวของให้ปลอดภัย แม้บ้านไม่ติดทะเล แต่ก็มีโอกาสน้ำท่วมขังยาวนานนับเดือน หากเป็นไปดังคาด ก็เท่ากับจะไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ด้วยเช่นกัน